ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน โลกคือดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งเราอาศัยอยู่นี้ เราเหมาเอาว่าเป็นโลกของเราโดยพูดอย่างหน้าตาเฉยว่าโลกมนุษย์ ตามความเป็นจริงแล้วมนุษย์เราไม่ได้เป็นเจ้าของโลกนี้และโลกนี้ก็มิใช่ของมนุษย์เพราะว่าผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในโลกนี้มีจำนวนมากรวมเรียกว่าสัตวโลก มนุษย์เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสัตวโลกในโลกนี้มีสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์สองเท้าสี่เท้าแม้สัตว์ตัวเล็กๆซึ่งไม่สามารถจะมองเห็นด้วยตาต้องใช้กล้องขยายหลายร้อยเท่าจึงจะเห็นเช่นจุลินทรีย์แบคทีเรียไวรัส เหล่านี้เมื่อนับจำนวนแล้วมนุษย์เรามีจำนวนน้อยมาก แม้ในตัวของเราก็ยังมีสัตว์อาศัยเช่นเหาอยู่บนหัวในท้องก็ยังมีพยาธิปากขอเส้นด้ายตัวตืดตัวกลมตัวแบนสารพัด กำเนิดของสัตว์พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามีสี่กำเนิดคือหนึ่งชลาภุชะกำเนิดพวกที่เกิดในครรภ์กินนมแม่มีเลือดแดงได้แก่มนุษย์วัวควายช้างม้าหมาหมูเป็นต้นสองอัณฑชะเกิดในไข่เรียกว่า ทวิชะก็ถูกคือเกิดสองหน หนแรกเกิดเป็นไข่หนที่สองจึงทะลุฟองไข่ออกมาเป็นตัวสามสังเสทชะเกิดในเท่าไคลก็ได้แก่สัตว์สกปรกเชื้อโรคต่างๆสี่โอปปาติกะเกิดผุดขึ้นได้แก่พวกสัตว์นรกเปรตอสุรกายเทพพรหมเหล่านี้เรียกว่าโอปปาติกะกำเนิดเกิดผุดขึ้น ในกำเนิดสี่กำเนิดนี้สัตว์สามารถเวียนกันไปเกิดเช่นคนไปเกิดเป็นสัตว์ก็ยอมได้สัตว์มาเกิดเป็นคนก็ยอมได้คนไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ได้คนไปเกิดเป็นเทพเป็นอินทร์เป็นพรหมก็ได้ แต่สถานีกลางหรือว่าเส้นสตาร์ทหรือว่า center ที่สัตว์จะเริ่มต้นไปเป็นอะไรนั้นต้องถือว่าความเป็นมนุษย์นี้เป็นจุดเริ่มต้น เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้ามาทำกรรมชั่วก็ไปสู่ทุคติอบายภูมิถ้ามาทำดีก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์นี้นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วในธรรมบทขุททกนิกายมีพระบาลีรับรองว่ากิจโจมนุสสปฏิลาโภการได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยากเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงอาศัยความเป็นมนุษย์นี้ทำความดีแก่กันและกันเมตตาสงสารกันหวังดี ปรารถนาดีต่อกันเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมกันอย่าได้เบียดเบียนกดขี่ข่มเหงอาฆาตมาตร้ายกันเลยขอให้ไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลภาวนาทำปัญญาให้เกิดมีขึ้นเพื่อเอาไปกำจัดทุกข์จะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งได้มาโดยยากขอให้ท่านดำรงชีวิตอยู่โดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ประทีปคือเครื่อง
คนเราทุกคนเคยถูกกล่าวหามาแล้วถ้าท่านผู้ใดยังไม่เคยก็ขอให้เตรียมตัวไว้ว่าจะต้องถูกกล่าวหาอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง เมื่อเราถูกกล่าวหาถ้าต้องการให้พ้นจากคำกล่าวหาก็ต้องแถลง ต้องแสดงความจริง หรือทำตัวให้บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัวเราไม่ได้ทำความผิดแม้จะมีใครมากล่าวหาว่าเราผิดก็ไม่ได้ เราทำผิดแล้วไม่มีใครจะมาทำให้เราบริสุทธิ์ได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสุทธิอสุทธิปัจจัตตังความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัว นานโยอัญญังวิโสทะเยผู้อื่นพึงให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ไม่ได้การถูกกล่าวหาในลักษณะต่างๆบางครั้งอาจจะออกมาในรูปของบัตรสนเท่ แล้วลงนามว่าผู้หวังดีหรือพูดแบบเขาว่าเขาลือ เขาลือว่าได้ยินมาว่า ลักษณะนี้ไม่จำเป็นต้องไปแก้ตัวหรือว่าตอบโต้อยู่เฉยๆวันเวลาผ่านไปคนทั้งปวงย่อมรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ในกรณีที่เราตกเป็นผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่เช่นมีโจทก์ไปแจ้งความ ต่อเจ้าพนักงานว่าเราได้กระทำความผิดต่อร่างกายต่อชีวิตต่อทรัพย์สินของผู้อื่นเมื่อมีมูลมีหลักฐานเราตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะเชิญเราไปให้ปากคำหรือจับเราไปสอบสวนเพื่อข้อเพื่อหาข้อเท็จจริงในกรณีอย่างนี้จำเป็นต้องแก้ต้องแถลงหาหลักฐานพยานบุคคลพยานเอกสารมาแสดงว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ ตอนนี้แหละ ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ของเราจำต้องอาศัยผู้อื่นมาช่วยยืนยันเป็นหลักฐานจึงจะพ้นมลทินจึงจะบริสุทธิ์ ยกตัวอย่างเช่นเราตกเป็นผู้ต้องหาว่าเราไปปล้นทรัพย์แล้วฆ่าเจ้าทรัพย์ตาย ในวันนั้นเดือนนั้นปีนั้น เวลาระหว่างชั่วโมงนั้นถึงชั่วโมงนั้น ความจริงเราไม่ได้ทำตามวันเวลาดังกล่าวเรานอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถจะลุกไปไหนมาไหนได้เพราะว่าต้องผ่าตัดในกรณีเช่นนี้แพทย์ก็ดีพยาบาลก็ดีสามารถเป็นพยานได้ก็ทำให้เราบริสุทธิ์ได้เพราะเราไม่ได้ไปปล้นเขาจริงเราไม่ได้ไปฆ่าเขาจริงๆแต่ถ้าเราไปทำผิดจริงๆก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยให้เราบริสุทธิ์ได้เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์จึงเป็นของเฉพาะตัวใครจะทำใครจะใครจะทำใครให้บริสุทธิ์หรือใครจะทำใครให้เศร้าหมองไม่ได้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้โปรดยึดธรรมะ ดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
เทิน
คนที่ไม่เคยทำความผิดเลยไม่มีในโลก ทุกคนต้องเคยทำผิดมาแล้วทั้งนั้น ความผิดนั้นแยกประเภทออกไปอีกเช่นความผิดส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัว เช่นเราเป็นโรคกระเพาะ หมอแนะนำว่าอย่าดื่มเหล้า เราไม่เชื่อเราไปดื่ม เราปวดท้องเอง อันนี้ก็เป็นความผิดส่วนตัว บางอย่างมันเป็นความผิดต่อผู้อื่น เช่นขับรถยนต์กลางคืนเปิดไฟสูงไปส่องหน้ารถคันที่สวนทางกัน ถ้าชนกันก็บรรลัยทั้งสอง คนนั่งในรถเจ็ดคนก็เดือดร้อนเจ็ดคนนั่งมาสิบก็เดือดร้อนทั้งสิบ ความผิดอีกอย่างหนึ่งเป็นความผิดต่อชาติบ้านเมือง เช่น นำความลับของราชการไปเปิดเผยให้แก่ผู้ประสงค์ร้ายต่อบ้านเมือง หรือตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อ ตั้งโรงงานผลิตเฮโรอีนขายให้คนสูบ คนติดเฮโรอีนงอมแงมเป็นหลายสิบล้านคน อย่างนี้ถือว่าเป็นความผิดอย่างอุกฤษเป็นบาปมหันต์ คนที่ทำความผิดหรือทำความชั่วแม้จะมีวิธีการปกปิดซ่อนเร้น กำบังอำพรางอย่างไรก็ตามก็ปกปิดไม่ได้ อาจจะปกปิดคนอื่นได้แต่ว่าปกปิดตัวเองไม่ได้ตัวทำชั่วเพราะว่าสันดานของตัวมันชั่วเหมือนแมลงวันมันชอบตอมอุจจาระ ตัวย่อมรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามีแผลเป็นอยู่ในใจตลอดเวลา มีพระบาลีรับรองไว้ว่านัตติโลเกระโหนามะปาปกัมมังปกุปโต ชื่อว่าที่ลับของผู้ทำบาปกรรมไม่มีในโลก คนชั่วจะไปทำชั่วที่ไหนที่ไหนไปทำในถ้ำในน้ำบนบกบนอากาศก็ตาม ไม่มีที่ใดเป็นที่ลับแม้จะไม่มีบุรุษที่สองที่สามอยู่ตัวทำชั่วเพียงผู้เดียว ก็ตัวนั่นแหละเห็นตัวนั่นแหละรู้ตัวนั่นแหละเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลัง ตัวนั่นแหละเป็นโจทก์เองเป็นจำเลยเองเป็นอัยการเองเป็นผู้พิพากษาเองและต้องรับผิดเองเพราะฉะนั้นขอให้เชื่อพระพุทธเจ้าเถิดว่าที่ท่านตรัสไว้นั้นถูกต้องแล้วขนาดฝรั่งเอาเฮโรอีนใส่ถุงมีชัยสอดเข้าไปในทวารหนักคนละสองถุง ตำรวจไทยยังจับได้ที่สถาที่สนามบินดอนเมือง ในรูทวารแท้ๆลับแสนลับแล้วตำรวจยังรู้จนได้ ไอ้ที่เอาเฮโรอีนยัดใส่ในพระพุทธรูปก็ดีใส่ในด้ามมีดก็ดีใส่ในเทียนพรรษาก็ดีที่ว่าลับสุดยอดแล้วนั้น อย่าไปคิดว่าไม่มีใครในโลกจะไม่รู้แต่มันยังไม่ถึงเวลากฎของกรรมมันยังไม่ได้จังหวะเมื่อใดความชั่วให้ผลเมื่อนั้นคนชั่วจึงรู้ตัวว่าความชั่วเป็นความชั่วแท้ จึงขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดยึดธรรมะดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน บุคคลที่รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บริษัทรู้ประชุมชน ผู้ใดรู้เจ็ดรู้นี้ ทางพุทธศาสนาเรียกผู้นั้นว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษหรือผู้รู้จะอยู่ที่ไหนย่อมรุ่งเรืองในที่นั้น การประชุมของหน่วยงานใดก็ตามไม่ว่าจะเป็น ประชุมรัฐสภา สภาจังหวัดสภาเทศบาลก็ตาม ถ้าในที่ประชุมนั้นไม่มีสัตบุรุษคือผู้รู้อยู่ด้วย ที่ประชุมนั้นไม่เรียกว่าสภา มีพระบาลีรับรองว่าเนสาสภายัตถนะสันติสันโต แปลว่าในที่ใดในชุมนุมใดไม่มีสัตบุรุษชุมนุมนั้นที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา แม้ในสภา หรือในที่ประชุมทุกครั้งต้องมีประธานในที่ประชุม มีรองประธานมีพิธีกรผู้ดำเนินการประชุมมีระเบียบวาระการประชุมเพื่อให้การประชุมเป็นไปตามขั้นตอนและบรรลุผลตามเป้าหมายประการสำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องมีเลขาทำหน้าที่บันทึกหัวข้อประชุม เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ใน การปฏิบัติงานตามมติของที่ประชุมต่อไป ถึงดังนั้นก็ตามในการประชุมทุกครั้งทุกคราวทั้งๆที่มีระเบียบวาระมีประธานรองประธานมีพิธีกรแล้วก็ตาม แต่ก็ปรากฏว่ามักจะมีคนบางคนทะลึ่งไม่คำนึงถึงกฎระเบียบกติกาขั้นตอน อยากดังอยากซ่า ขอให้ได้พูดขอให้ได้แสดงความคิดความเห็นในที่ประชุมผิดถูกอย่างไรไม่นึกถึงเพื่อแสดงภูมิรู้แต่ถ้าจะเอาจริงๆจังๆตามที่แกเสนอหรือให้แกทำตามที่แกเสนอแกก็ทำไม่ได้ พูดไปอย่างนั้นเองเสนอไปอย่างนั้นเองเพื่อเบ่งภูมิให้ที่ประชุมทราบว่าฉันมันแน่ เพราะฉะนั้นการประชุมบางคราวประชุมแล้วเหมือนกับไม่ได้ประชุมเพราะว่าไม่ได้อะไรจากที่ประชุมตกลงอะไรกันไม่ได้ ใครไม่ฟังใครประธานนั่งเป็นหัวหลักหัวตอคุมเกมไม่ได้ปล่อยให้ผู้เข้าประชุมเถียงกันจนมั่วไปหมดเลขาในที่ประชุมไม่รู้จะบันทึกการประชุมอย่างไรเพราะว่ามันไม่มีข้อยุติ เพราะฉะนั้น สภาทุกสภาหรือการประชุมทุกแห่งต้องมีสัตบุรุษผู้รู้ อยู่ในสภานั้นด้วยจึงจะเป็นสภา เพราะสัตบุรุษสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ จึงขอให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดยึดธรรมะคือเหตุผล ดำรงตน โดยใช้ชีวิต โดยใช้ธรรมะ เป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่าน เทอญประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่าน คงจะเคยผิดหวังมาแล้ว ความผิดหวังทำให้เราต้องเสียใจชอกช้ำใจ บางคนถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็น่าเห็นใจน่าสงสาร สำหรับคนที่ยังไม่เคยผิดหวังควรจะศึกษาเรื่องนี้ไว้บ้าง เพื่อเวลาเราผิดหวังเราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจจนเสียผู้เสียคน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำว่าความหวังกันเสียก่อน ความหวังเป็นเรื่องลมๆแรงๆ ใครอย่าไปเอาจริงเอาจังกับความหวัง แม้ความหวังนั้นจะตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความจริง เช่นเราไปรักผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็รักเรา ต่างก็ให้สัญญาสายันสัญญากันว่าถ้าเรียนจบแล้วมีงานทำแล้วเราจะแต่งงานกัน ฉันจะซื่อสัตย์จงรักภักดีกับเธอเพียงคนเดียว นอกจากเธอแล้วฉันจะไม่ยอมแต่งงานกับท่านผู้ใด ต่างคนต่างทนุถนอมความหวังนั้นไว้หนึ่งปีสองปีสามปี ความรักสุขงอมเต็มที่ วันหนึ่งรถหกล้อเฉี่ยวจักรยานของเธอ หัวฟาดพื้นกะโหลกร้าวไปสิ้นใจตายที่โรงพยาบาล แล้วผู้ชายจะไปแต่งงานกับผีที่ไหนเพราะฉะนั้นความหวังเป็นสิ่งที่เราจะเข้าไปยึด เอาเป็นจริงเป็นจังไม่ได้ เราจะไปถือว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ย่อมไม่ได้ มีพระบาลีรับรองว่านัตเถตังโลกัจจมิงยังอุปาทิยมานังอนวัชชังอัจจะสิ่งใดที่เข้าไปยึดถืออยู่ จะพึงหาโทษมิได้สิ่งนั้นไม่มีในโลก รวมความแล้วก็ได้ความย่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เช่นยึดคนรักของรักว่าเป็นของเราอย่างนี้ก็เป็นโทษ ยึดแล้วถือแล้วไม่เป็นโทษ พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่มีในโลก ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตา คือไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา เราบังคับบัญชามันไม่ได้ มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายมันจะแตกมันจะหายมันเป็นไปตามปัจจัยของมันใครบังคับยับยั้งมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปผูกพันยึดมั่นถือมั่นอะไรกับมันนักหนา หวังว่าจะสอบได้หวังว่าจะได้เลื่อนเงินเดือนหวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหวังลมๆแรงๆมันมีโทษทั้งนั้น ขอให้ทุกท่าน ยึดเอาธรรมะคือเหตุผล ดำรงตนดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เราเคยได้ยินคำพังเพยบทหนึ่งว่า หนูตัวไหนจะกล้าเอาพรวนไปผูกคอแมว เป็นความจริง เวลามีการมีงานสลักสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันจัดช่วยกันทำ จำต้องมีการประชุมวางแผนเวลาประชุมกันผู้ที่เข้าร่วมประชุมบางท่านก็เสนอแนะว่าเรื่องนี้ควรทำอย่างนี้ เรื่องนั้นควรทำอย่างนั้นที่ประชุมเห็นด้วยแต่ถ้าถามว่าใครอาสาสมัครไปทำเงียบไม่มีใครสมัคร คนพูดมีคนทำไม่มี เช่นมีคนมาฟ้องเจ้าคณะว่าเห็นพระภิกษุสามเณรเข้าตลาดออกตลาดเลือกซื้อลอตเตอรี่ฉันอาหารในเวลาวิกาลในร้านดูไม่งามตาน่าจะได้จัดตั้งสารวัตรพระออกตรวจตราดูแลใครทำผิดวินัยสงฆ์ผิดพระราชบัญญัติสงฆ์ถือว่าเป็นผู้ทำลายศาสนาทำลายศรัทธา ก็จัดการจับกุมลงโทษคนพูดมีคนเสนอมีแต่ว่าคนออกไปทำงานไม่มี เข้าทำนองว่าพูดง่ายทำยาก ในเอกนิบาตชาดกกุตกนิกายมีพระบาลีรับรองว่า อุกกัตเถสูรมิจฉันติ ในการสลักสำคัญย่อมต้องการคนกล้า คนกล้ามีสองประเภทประเภทที่หนึ่งสติปัญญากล้าพวกนี้ต่อสู้ศัตรูด้วยการใช้ปัญญาแก้ปัญหาต่างๆโดยการใช้ปัญญาพวกนี้มีปัญญากล้าคม อีกพวกหนึ่งปากกล้าใจกล้าแต่สมองโง่โมโหง่าย ชอบต่อสู้โดยการใช้กำลังวาจาและกำลังกาย คือเขาด่ามาก็ด่าตอบเขาต่อยมาก็ต่อยตอบการต่อสู้โดยใช้กำลังเช่นนี้ถ้าบังเอิญชนะเป็นการชนะไม่เด็ดขาด ย่อมกลับแพ้ได้ในภายหลัง คนบางคนจะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหนมักแสดงตัวชอบแสดงตัวอวดตัวว่าเป็นคนกล้า ไม่กลัวใคร ไม่กลัวอะไร เวลาจะพูดต้องพูดให้ดังตะเบงตะวาดทำท่าองอาจอกผายไหลพึงเวลาจะว่าให้ใครไม่มีการเกรงอกเกรงใจถ้าไม่มีใคร ขัดคอปล่อยให้แกบ้าอยู่พักเดียวก็สิ้นฤทธิ์ ถ้าเป็นมวยก็ไม่พ้นสองยกหมดแรงเข้าต้ม คนที่มีสติปัญญากล้าคมย่อมได้เปรียบ คมก็คมในฝักชักออกมาฟันขาดเลย ไอ้ที่เที่ยวถือดาบประกาศท้ารบเหยงเหยงเหยงส่วนมากเป็นดาบมาลู่ทู่ฟันไม่เข้า เพราะฉะนั้นในงานสลักสำคัญเราต้องเอาคนมีสติปัญญากล้ามาใช้ อย่าเอาคนปากกล้าวาจาจัดจ้านมาตีคารมเสียเวลา ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้โปรดใช้ธรรมะคือเหตุผล ดำรงตนดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ